จังหวัดตากเปิดตลาดนัดนักลงทุนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากรองรับ เอ อี ซี ท่าอากาศยานแม่สอดจัดซ้อมแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานแม่สอดเต็มรูปแบบเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันกรวรรณาแก้วค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ โรงเรียนและสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมไหว้ครูเพื่อเทิดพระคุณครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี โดยการนำของนายชัยรัตน์ยศบันเทิง ผู้อำนวยการโรงเรียน และโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน โดยการนำของนายกิจจาแตงรอด ผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งมีหมายกำหนดการจัดกิจกรรมของแต่ละสถานศึกษาประกอบด้วยประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ตัวแทนนักเรียนนำไหว้พระสวดมนต์ กล่าวนำบทไหว้ครู กล่าวปฏิญาณตน ตัวแทนนักเรียนอ่านทำนองเสนาะ และบทกลอนไหว้ครู พร้อมร่วมกันขับร้องเพลงพระคุณที่สาม ต่อด้วยประธานในพิธีเจิมหนังสือเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นตัวแทนนักเรียนนำโดยสภานักเรียน ร่วมกันนำทานธูปเทียนดอกไม้ไหว้ครู และนักเรียนแต่ละระดับชั้น นำกลวยดอกไม้พร้อมธูปเทียนไหว้ครู การจัดกิจกรรมไหว้ครูของแต่ละสถานศึกษาในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความเคารพ และรำลึกถึงบุญคุณของครูอาจารย์ เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวไทย เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูและลูกศิษย์ เพื่อให้นักเรียนได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นหมู่คณะ มีความสามัคคี และมีความรับผิดชอบ ซึ่งการศึกษาเป็นกระบวนการที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ มีความสามารถในการปรับตัว รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงต่างๆ และมีคุณลักษณะตามที่ประเทศชาติพึงประสงค์ เหมาะแก่กาลเวลาและบริบททางสังคมไทย ดังปรากฏจากนโยบายทางการปฏิรูปการศึกษา ที่ให้ความสำคัญสูงสุดกับการปฏิรูปการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางมีการจัดกระบวนการเรียนรู้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียนเน้นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้คนสามารถพัฒนาสู่การเป็นคนที่สมบูรณ์คือเป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขอย่างแท้จริงและหน้าที่อันหนักของครูซึ่งมาจากคำว่าครุที่แปลว่าหนักนั้นจะต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตนคนเราทุกคนย่อมมีครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้เพื่อให้เกิดสติปัญญาความรู้แจ้งเมื่อมีครูแล้วต้องมีการแสดงความเคารพนบนอบต่อครูรำลึกถึงบุญคุณของครูและจะต้องไหว้ครูเพื่อแสดงตนว่าเป็นศิษย์ของท่านการไหว้ครูถือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยที่สืบทอดกันมายาวนานหลายชั่วอายุคนการไหว้ครูมีหลายลักษณะได้แก่การไหว้ครูเพื่อแสดงความเคารพการไหว้ครูในวันครูการไหว้ครูก่อนแสดงศิลปะการป้องกันตัวและก่อนแสดงศิลปะดนตรีในพิธีไหว้ครูนับแต่สมัยก่อนจะใช้ดอกไม้หลักสามอย่างในการทำพานซึ่งดอกไม้ความหมายในการระลึกคุณครูได้แก่หญ้าแพรกสื่อถึงขอให้เรียนได้เร็วเหมือนหญ้าแพรกที่โตได้เร็วและทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศทนต่อการเหยียบย่ำซึ่งเปรียบเสมือนคำดุด่าของครูบาอาจารย์ดอกเข็มสื่อถึงขอให้มีสติปัญญาเฉียบแหลมเหมือนชื่อของดอกเข็มดอกมะเขือสื่อถึงการเปรียบเทียบว่ามะเขือนั้นจะคว่ำดอกลงเสมอเมื่อจะออกลูกแสดงถึงนักเรียนที่จะเรียนให้ได้ผลดีนั้นต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนสุภาพเรียบร้อยเหมือนมะเขือที่โน้มลงข้าวตอกเนื่องจากข้าวตอกเกิดจากข้าวเปลือกที่คั่วด้วยไฟอ่อนๆให้ร้อนเสมอกันจนถึงจุดหนึ่งที่เนื้อข้างในขยายออกมาจนดันเปลือกให้แยกออกจากกันได้ข้าวสีขาวที่ขยายเม็ดออกบานซึ่งสามารถนำไปประกอบพิธีกรรมหรือทำขนมต่างๆได้ดังนั้นข้าวตอกจึงเป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัยหากใครสามารถทำตามกฎระเบียบเอาชนะความซุกซนและความเกียจคร้านของตัวเองได้ก็จะเหมือนกับข้าวตอกสีขาวที่ถูกคั่วออกจากข้าวเปลือก จังหวัดตากเปิดตลาดนัดนักลงทุนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี ค่ะ ที่ศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานพิธีเปิดตลาดนัดนักลงทุน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก รองรับ เอ อี ซี ประตูอาเซียน โดยมีนายสุทธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นผู้กล่าวรายงาน และให้การต้อนรับนักธุรกิจนักลงทุน ภาครัฐภาคเอกชน ทั้งชาวไทยและชาวเมียนมา ที่ให้ความสนใจเดินทางมาร่วมงานจำนวนมาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่า ภายในงานมีการเปิดคลินิกนักลงทุนอย่างเต็มรูปแบบ ให้บริการข้อมูลด้านการลงทุนทั้ง สิบสาม กิจการ ในพื้นที่ สิบสี่ ตำบล อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด และอำเภอพบพระ ทั้งข้อมูลด้านที่ดิน ตลาดนัดซื้อขายที่ดิน โครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภค สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ลงทุน การยกเว้นลดหย่อนผ่อนปลน ตลาดนัดพบแรงงานที่ครบวงจร พร้อมให้คำปรึกษาด้านการลงทุนโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ ทั้งจากชาวไทยและชาวเมียนมา รวมไปถึงข้อมูลรายละเอียดด้านเส้นทางการท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยว ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ การสนับสนุนทั้งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการเกษตรพร้อมเชื่อมโยงการค้าการลงทุน การท่องเที่ยวสองแผ่นดินไทยเมียนมา และ Sister City แม่สอดเมียวดี เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน บริการให้คำปรึกษา ข้อมูลนักลงทุน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ในทุกมิติครบถ้วน เพื่อเป็นข้อมูลให้แก่นักธุรกิจนักลงทุนได้ศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในพื้นที่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ ท่านผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ผู้แทนจากธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ผู้แทนจากบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานนะครับ แล้วก็ประธานหอการค้าเมียนมาของเมียวดีนะครับ นักลงทุน ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งที่เราจะเปิด โอ เอฟ เอส หรือคลินิกนักลงทุน เพื่อเสริมศักยภาพและส่งเสริมการเป็นรูปธรรมของการลงทุน เพื่อความเจริญเติบโตก้าวหน้าทั้งเศรษฐกิจของจังหวัดตาก เศรษฐกิจประเทศไทย รวมทั้งการค้าชายแดนที่เราเรียกว่า Border Trade เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งที่เราจะเริ่มเปิดคลินิกเพื่ออำนวยการบริการลักษณะของ One Stop Service ให้ภายในเจ็ดวันนะครับ และวันนี้จะเริ่มต้นที่นี่ และวันพรุ่งนี้จะขยับไปอยู่ที่สำนักงานเขตเศรษฐกิจพิเศษตากของเราที่แม่สอดนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่แม่สอด และในวันนี้ เราก็มีสิ่งหนึ่ง คือตลาดนัดนักลงทุน ที่ผมให้ทุกอำเภอซึ่งประกอบด้วยอำเภอแม่สอดแปดตำบล อำเภอพบพระสามตำบลอำเภอแม่ละมาดสามตำบล มาให้ท่านมีศักยภาพนักลงทุนสนใจจะเป็นอย่างไรนะครับนอกนั้นจะมีข้อมูลอื่นๆอีกมากมายทีเดียวที่นักลงทุนสนใจ ผมก็ฝากทุกหน่วยงานทั้งภาคเอกชนทั้งธนาคารด้วยนะครับว่าวันนี้ให้เก็บข้อมูลคำแนะนำนะครับการชี้แนะจากนักลงทุนหรือผู้สนใจมาบอกเราซึ่งเราจะได้ปิดจุดนี้เพราะวันนี้จะนำไปซึ่งการจัดทำคู่มือนักลงทุนฉบับสมบูรณ์แบบให้เกิดขึ้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง นักลงทุนที่เคารพรักครับ องค์ประกอบสี่ด้านของเขตพิเศษไม่ว่าจะที่ดิน วันนี้ผมก็ต้องเรียนให้ทราบว่าวันนี้ต้องขอบคุณสำนักงานที่ดินจังหวัดที่ประมวลเก็บพื้นที่ที่ดินที่มีโฉนดนสามกแล้วก็ประมวลว่าใครต้องการขายให้มันเป็นราคาที่ความเป็นธรรมท่านก็ไปคีย์ที่ดินได้เลยนะครับแล้วก็มีที่หลวงของธนารักษ์จะเช่าจะอะไรต่างๆนาธนารักษ์เข้ามาด้วยอำเภอแม่ละมาดก็เอาโฉนดที่ดินมากลางแล้วว่าสนใจไปลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่อำเภอแม่ละมาดหรือไม่ ประเด็นที่สอง คือเรื่องของแรงงาน วันนี้นอกเหนือจากแรงงานที่กระทรวงแรงงานมาจัดตั้งแล้ว นะครับเราก็ดำเนินการเรื่องมาตราสี่ซึ่งก็คงเสร็จสิ้นเร็วๆนี้และที่สำคัญยิ่ง นักลงทุนที่เคารพรักครับ ถ้าหากสนใจว่าท่านจะมาลงทุนแล้ว เกรงว่าแรงงานที่ท่านจะใช้นั้นไม่เพียงพอแจ้ง สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานวิทยาการชีพแม่สอดมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรสาขาแม่สอดและหลายหน่วยงานที่ไปอยู่ที่นี่ที่จะเตรียมพัฒนาบุคลากรให้แก่ท่านนะครับเพื่อรองรับการตั้งโรงงานของท่านนี่คือประเด็นที่สองประเด็นที่สามก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานท่านจะเห็นแนวถนนตัดใหม่ถนนที่จะเพิ่มไม่ว่าจะเป็นของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทไฟฟ้าประปาแม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์นะครับเครือข่ายเนี่ยเราวันนี้เรามาบริการท่านแล้วมาชี้ให้ท่านฟังแล้วให้ท่านรับทราบแล้วนะครับว่าเราจะมีแผนการดำเนินงานอย่างไรรองรับตลาดจนกระทั่ง นักลงทุนครับถ้าจะตั้งบริษัทแล้วกลัวเรื่องน้ำวันนี้มีบริการให้ข้อมูลเรื่องขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับเพื่อรองรับบริษัทโรงงานของท่านในส่วนต่างๆนี้เรามีครบสำหรับประเด็นสุดท้ายสำคัญเรื่องของการยกเว้นลดหย่อนผ่อนปลนสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์ท่านไปที่ ดี ไอ ของสรรพากรก็อยู่ที่นั่นกระทรวงคลังอยู่ที่นั่นทั้งหมดครับแล้วไม่ว่าเงื่อนไขการจดรองสี่ของอุตสาหกรรมก็มาตั้งโต๊ะอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านใช้บริการให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ให้มันครบเหมือนว่าวันนี้นะที่แห่งนี้เป็นตู้คีออสท่านแย่อะไรเข้าไปสอบถามอะไรคีออสตอบมาได้ทันทีถ้าตอบไม่ได้จะเก็บประเด็นตัวนี้ไว้รวบรวมต่อไปเพื่อนำมาแก้ไขปัญหาเพื่อจะให้คลินิกลงทุนของจังหวัดตากเป็นรูปธรรมต่อไป ซึ่งผมก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานตลอดจนภาคเอกชนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ท่านประธาน หอการค้าเบลดีมาตินตินซึ่งวันนี้จริงๆแล้วก็ต้อง ผมก็เลยต้องฝากความรู้ถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเบลดีปกติท่านต้องเดินทางมาวันนี้ท่านป่วยก็ฝากกำลังใจไปซึ่งเคยฝากยาบำรุงกำลังไว้ให้ท่านนะครับซึ่งก็เราเป็น Visitor City ความสัมพันธ์ไมตรีดีต่อกันเพราะฉะนั้นวันนี้ความฝันก็คงจะเป็นจริงแล้วนะครับว่าสนามกอล์ฟสองแผ่นดินเก้าหลุมฝั่งไทยเก้าหลุมฝั่งพม่าคงเกิดขึ้นแน่นอนและคลินิกนักลงทุนก็จะเปิดรองรับท่านตลอดไปและตลาดนัดนักลงทุนวันนี้จะให้ข้อมูลท่านอย่างเป็นเสร็จและสมบูรณ์ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่มีส่วนร่วมและทำให้การครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้ดีและขอบคุณธนาคารภาษาอังกฤษ ธนาคาร เอส เอ บี เรานะครับแบงค์แบงค์เราเนี่ยก็จะมาจัดตั้งที่สำนักงานเขตพิเศษเราแล้วอีกหลายหน่วยที่จะมาครับ บี ไอ ก็จะจัดที่มาแล้วอสสวหลายหน่วยจะมาอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะก้าวไปอีกรูปแบบหนึ่งก้าวไปอีกขั้นตอนหนึ่งเพื่อความยินดีอยู่ดีของประชาชนบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานคลินิกนักลงทุนและตลาดนัดนักลงทุนณบัดนี้สวัสดีครับ
ตัวแทนในส่วนของทางเมียวดีนะคะ
ทางเมียนมานะครับของ
วันนี้ตีไหวไหมหลังนั้นเนี่ย
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
นี่ก็คือสัญญาณบ่งบอกถึง ความ ที่เราจะนะ
ท่าอากาศยานแม่สอดจัดซ้อมแผนฉุกเฉินเต็มรูปแบบ เพื่อเตรียมความพร้อมหน่วยงานและเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุค่ะ นายสมชัย หัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานพิธีเปิดการซ้อมแผนฉุกเฉิน ท่าอากาศยานแม่สอดเต็มรูปแบบ ณ ท่าอากาศยานแม่สอด ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการฝึกซ้อม จัดเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งสืบเนื่องจากกรมการบินพลเรือน เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลกิจการขนส่งทางอากาศ และมีท่าอากาศยานภูมิภาคที่อยู่ในความดูแลจำนวน ยี่สิบหก แห่ง โดยมีมาตรการให้ท่าอากาศยานทุกแห่ง จัดทำแผนฉุกเฉินท่าอากาศยาน เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินในกรณีต่างๆ และให้ดำเนินการนำแผนฉุกเฉินของท่าอากาศยานไปสู่การปฏิบัติงาน ซึ่งในการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินอย่างเต็มรูปแบบ กรณีอากาศยานโดยสารประสบอุบัติเหตุ บริเวณท่าอากาศยานแม่สอด โดยอากาศยานลื่นไถลออกนอกทางวิ่งและเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้เครื่องยนต์ด้านขวา จึงได้จัดการฝึกซ้อมแผนครั้งนี้ เพื่อเป็นโครงการร่วมกันระหว่างท่าอากาศยานแม่สอดกับกรมการบินพลเรือน และอำเภอแม่สอด ซึ่งได้จัดขึ้นเป็นเวลา สอง วัน ทั้งทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อเตรียมความพร้อมหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ ให้สามารถระงับเหตุ แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว เป็นไปตามมาตรฐานและข้อกำหนดขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ
อี โอ ซี สองครับ ชุดขนย้ายผู้ป่วยจากสพนสี่ขอกำลังพลสิบห้านายรายงานตัวที่จุดนัดพบครับ อี โอ ซี รับทราบครับ อี โอ ซี
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนมิถุนายนค่ะ กลุ่มงานสาธารณสุขชุมชนคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดและชมรมผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมร่วมประชุมชี้แจงข่าวสารประจำเดือนมิถุนายนโดยวันนี้มีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุณที่ทำการชุมชนบัวคูณอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายระยองศรีพุ่มหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณและนางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดนำผู้สูงอายุในชุมชนร่วมจัดกิจกรรมพร้อมประชุมประจำเดือน ซึ่งมีกิจกรรมประกอบด้วย การตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงให้กับสมาชิกชมรมผู้สูงอายุต่อด้วยกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ จากนั้นนายระยองศรีพุ่มหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณ แนะนำคณะกรรมการผู้สูงอายุชุดใหม่และในวันนี้เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแม่สอดอินเตอร์เนชั่นแนลเดินทางมาให้บริการตรวจสุขภาพแก่ผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณอีกด้วย ที่ตำบลวังประจบจังหวัดตากเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังประสบปัญหาภัยแล้งหนักทำให้ผลผลิตเน่าเสียกว่า สามพัน ไร่ค่ะ ชาวบ้านทรัพย์สมบูรณ์ สิบเอ็ด ตำบลวังประจบ อำเภอเมืองตาก จำนวนกว่า ยี่สิบ คน ต่างยืนดูต้นมันสำปะหลังที่ปลูกไว้ ที่ยืนต้นตายจำนวนมาก ทั้งนี้เนื่องจากปัญหาภัยแล้งที่รุนแรง ขาดแคลนน้ำหนักในรอบ สิบ ปีทำให้ต้นมันสำปะหลังที่ปลูกไว้ทั้งหมดเกือบทั้งหมู่บ้าน ยืนต้นตายเน่าเสีย ส่งผลกระทบต่อพันธุ์ที่จะนำไปปลูกต่อกลุ่มเกษตรกรต้องการความช่วยเหลือจากจังหวัดตาก และขอให้นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ลงพื้นที่รับทราบปัญหาและให้การช่วยเหลือ ขณะเดียวกันอยากให้จังหวัดตาก เร่งดำเนินโครงการการเพาะปลูกมันสำปะหลังด้วยระบบหยดน้ำและวิธีธรรมชาติ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล และยังไม่มีการขับเคลื่อนในพื้นที่อย่างจริงจัง ขณะที่เกษตรกรผ่านการอบรมไปแล้วจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ราย ซึ่งการทำโครงการดังกล่าว ต้องจัดทำแหล่งน้ำให้มีสระน้ำขนาดใหญ่ในหมู่บ้าน ซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และยังเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น สองถึงสาม เท่าตัวด้วย นางนาราพร อทมาศ เกษตรกรบ้านทรัพย์สมบูรณ์ สิบเอ็ด กล่าวว่า ถือว่าในปีนี้เป็นปีที่แล้งที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ทำให้ต้นมันสำปะหลัง ยืนต้นตายเน่าเสีย ทั้งยังประสบปัญหาไรแดงที่มากับภัยแล้งอีกด้วย
มันเป็นจากภัยธรรมชาติก็คือฝนไม่ตกมาหลายเดือนนะคะ ตั้งแต่
ทีนี้มัน
ปกติ
น้ำเลี้ยงมันไม่มี
ปกติพฤษภานะคะ ฝนมันตกแต่ทีนี้ฝนมันไม่ตก
น้ำเลี้ยงพืชต้นมันไม่มี
ก็เลยเก็บต้นพันธุ์ไม่ได้ แล้วก็หัวก็เน่าหมด ฝนไม่ตกอะนะคะ แต่ทีนี้ฝนไม่ตกมาปั๊บมันก็เกิดปัญหาเนี่ย เป็นเพลี้ยลายแดง ปีนี้เนาะกำนันนะคะ ค่ะรอบสิบปีประวัติศาสตร์
เสียหายเยอะไหมครับ เสียหายเยอะไหม
เสียหายเยอะค่ะ เนื้อที่หมู่บ้านนี่ก็ประมาณสามพันกว่าไร่ค่ะ
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ